มาจ้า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 วันนี้แก้วตัว love love Matza kl จะพาตำส้มตำ ก่อนอื่นต้องตำพริกเทียมนะ แม่ตำส้มตำ <laughs> นกขู่ใช่ไหมเสียงดังแก้วร้องแม่ ต้องตำไม่ต้องตกใจหรอกจะได้ชินไงลูกเออแม่ตำส้มตำ <laughs> เออแม่ตำไม่ต้องตกใจ แก้ว ไม่สบายวันนี้ขึ้นทำข้างบน ปกติตำแก้วมันนี่ลูกมาแก้วไม่ต้องตกใจลูก <laughs> แก้วตกใจ เรียกแม่เลยใส่ไปเลยอยากกินอะไรใส่ไปเลย ครับ มานี่สิลูกมา ดูดิว่าตำครกหนึ่งจะใช้เวลานานแค่ไหน ใครชอบ แต่ตำละเอียดมันจะนัวนะไม่ต้องละเอียดมากก็คือละเอียดพอกินนั่นแหละ มะละกอด้วย โอ้ เต็มครกเลยจ้า สำหรับคนแก่ฟันไม่ดีให้มันนุ่มๆหน่อย ใส่อะไร ใส่อะไรน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ใส่น้ำปลา ไม่ใส่ ใส่โทรศัพท์ลงไปในครกด้วยจ้า <laughs> อ๋อ มือใหม่หัด ทำคลิป มือใหม่หัดทำคลิป ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวผ่อนคลาย คิดอะไรมาก คิดอะไรมาก อ้าว ได้ยังได้แล้วเดี๋ยวเพื่อนไม่เห็น <sighs> ใส่น้ำตาลอีกหน่อย ชอบ หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานนัวนัว ผงนัวนิดนึง เคาะไม่ออก ผงนัวหน่อย มะเขือเทศ เขือเทศด้วยจ้า ใส่ทุกอย่าง ที่จริงต้องทำน้ำก่อนนะ น้ำปรุงก่อน ไม่ใช่ตำอย่างนี้ อันนี้ตื่นเต้นเอาใส่ไปเลย มะนาว มะนาวลูกละ3 ลูก 10 บาท ตอนนี้ลงละ เปลือกบาง ดีจริงๆ เปลือกบางน้ำเยอะ ตอนนี้ก็โคเรโคเร มีช้อนบังคับนิดนึง นะคลุกไปข้างล่าง หอม หอมขึ้นมาเลยเชียว หรือว่าทำกินเองก็ได้รักษาสุขภาพ เรา สะอาด หอมฉุยเลย หอมฉุยฉุย ไปนิดนึง ใช่เลยครับ ใช่เลย ยังไม่ใส่ปลาร้า ครับ เสร็จแล้ว อ๋อแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีจ้า ลูกจ๋า แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีครับครับ โคเรโคเรโคเรครับ ว้าว จ้า เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า นี่คือธรรมชาติของ YouTube มือใหม่นะ หรือว่าคิดอะไรมาก นี่นะ ว่าเวลาตำส้มตำเวลาตำส้มตำอย่าให้ครกอยู่เหนือสะดือ อย่าให้ครกอยู่ใต้สะดือ มันไม่ดี จะหมอยจะหล่นลงไปในครก ไม่ดี โบราณเขาถือมากหรือเรื่องตำส้มตำมีครกอยู่ใต้สะดือเนี่ย เขาจะไม่ทำอาหารเลยนะเขาห้ามเด็ดขาด หรือว่าสายนมเยอะๆพวกหญิงเริงเมืองอ่ะมันเป็นอะไรที่เป็น ไม่ดี การทำอาหารมันต้องอยู่เหนือสะดือ บอกไว้แค่นั้นแหละโอ้โหน้ำตาลยังเป็นก้อนอยู่เลย แซ่บ มาก แซ่บ ใครอยากกินอะไรกินเลยมาจ้า Matza kl โอ้ เทวดาอยากกินด้วย แซ่บบอแซ่บบอ จ้ะ อะไรของหนูเนี่ย อะไรของหนูนี่ขนมจีน แซ่บๆนัวๆ ว้าว เป็นไงจ๊ะ เจ้าตัว love love ชวนกินส้มตำ จ้ะ